อิงพี่เต้
บอยเพิ่นลองลำเพื่อนให้มื้อนั้น
ย คุณครูหมอน
เป็นย้อนลาลองลำเพื่อนให้พี่เพิ่นฟังเนี่ยว่าเสียงหลา
เออ
บ่ได้เลยแบบนี้นี่ปรับ จ่ายค่าปรับมาเลย
ใช่ครับ
แมน ต้องไปฉีดยาแท้นุ้งอิง
ที่มื้อนั้นเห็นนั่นลองลำเพิ่นมื้อนั้นนั่น ไปเลยเตี๋ยเสียง
ไปฉีดยา2 เข็มเลย
บ้านเดียวกันครับศรีสะเกษคือกัน
โอ้คือหอดหลายเว้นเนาะ แม่แต่เป็นเว้นคนอยู่ชุมแพผมเล่นเนี่ยลูกมันใกล้ๆได้มา
มา สอนพี่น้องเฮา ให้การ สนับสนุนครับ ทีมงานสาวน้อยครับมื้อนี้โอ้ยเห็น อีพ่อแม่ได้มานั่งปูสาเบิ่งหมอลำคิดฮอดแต่เป็นเด็กน้อยเนาะครับ บ่าวเต้ยตะกี้ ไปเบิ่งหมอลำนำพ่อนำแม่นะครับ เดี๋ยวนี้ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็บ่มี โอกาสนะครับได้ไปสัมผัสแบบนี้นะครับ สุดยอดเลย โอ้ยแม่เฮานั่งปูสาดเบิ่งหมอลำ
ยังหาหมู
ยังหาหมูไปใช้หมดล่ะ ไปใช้หมด เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามสาวน้อยมาหลายปีครับปีนี้ผมยอมรับเลยว่าบอสโจทุ่มครับ ทุ่มทุนสร้างหมอลำ โอ้โห
ไทยรถแห่ครับโอ้ดูนี่ใช่กิติไทยรถแห่นี่
สวัสดีครับสวัสดีเสี่ยอามเด้
สวัสดีโอ้ยเคสงามแท้อุ้ยอุ้ยเหมือนตัวใหม่ได้นี่
อ
เหมือนโทรศัพท์ใหม่ได้นี่โอ้ยเพื่อการนี้เลย เหมือนตะชงเลยครับซื้ออันใหม่เพื่อการนี้เลยป๊า
ขอบคุณเสี่ยอามนะครับ
มีแต่ไทยกันเองครับผม จะเป็นไงดังเสียเสียเป็นไง
ฝากติดตามช่อง YouTube เต้ยกิติไทยรถแห่ Official
แต่กิติไทยรถแห่
มาเสน่ห์ไหม
เป็นไงนี่
เป็นตะฟอนใส่
เวทีเป็นไงบ้างสวยไหม
เป็นเวทีที่อลังการมากครับผม <laughs> อลังการมาก คือบอสโจทุ่มทุนครับปีนี้ ยอมเลยครับ พ่อกันชัยมาแล้ว พูดนะ มาแล้วมาแล้วโอ้ยพ่อแม่เฮา สถานที่อาจจะจื้นเนี่ยพี่น้อง ฝนตกครับประมาณ4 โมงแลง3 บ่าย 3 4 โมงแลงนี่แหละ นะครับ สุดยอด ความอลังการครับหมอลำ สมัยใหม่สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์พูดนะ พาพี่น้องไปเบิ่งฟัง ระบบเสียงกำลัง sound check ครับพี่น้อง วันนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดครับพี่น้องเด้อ ทักทายทีมงานบ่าวผู้ไทย <laughs> เป็นไงจื้นครับ
สองมื้อแล้วครับ สองมื้อแล้ว
สองมื้อแล้วติ มื้อวานอยู่ไสครับวัน
มื้อวานอยู่ขอนแก่น
โอ้ ฝากเป็นกำลังใจได้เป็นน้องเด้อในกลุ่มปิดนะครับเด้อ ภาพสวยๆ จากทีมงานบ่าวผู้ไทยครับ ใจเกินร้อยสตูดิโอครับ มื้อนี้คิดเห็นตอนเป็นเด็กน้อยแล้วครับ <laughs> ไปนั่งเบิ่งหน้าฮ้านเนาะ เบิ่งหน้าเบิ่งหมอลำหน้าเวทีได้กี่
พอ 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 เอาลงอีกแน่นิดนึง มันอ่อนหัวได้ไป
เสียง ครับ จอน FC เพิ่นกำลังเข้ามานะครับ พ่อแม่นะครับ ทางหยังกะจื้นพี่น้องเอ้ย ครับ
โอ้ย ต้องเงียบที่สุดนะครับ ไม่พูด ถ่ายอย่างเดียว เรากำลังหัดพูด
สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับบ่าวเต้ยครับ มื้อนี้หลังจากที่เล่นรถแห่จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ถึงเวลานะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ จะได้ทำการแสดงต่อนะครับผม ตอนนี้เพิ่นขายบัตรแล้วนะครับคุณ FC พ่อๆ แม่ๆ กำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้องหลาย สุดยอด สุดยอด โอ้โห สะออนเวทีเพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งเปียง เฮ็ดคักเฮ็ดแน่อีหลี บอสโจ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ คุณนะ บรรยากาศครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเด้อ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC ที่อยู่ทางบ้านนะครับ บ่ได้มาเบิ่งครับมื้อนี้ งามงามงาม สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ บรรยากาศพ่อๆ แม่ๆ โอ้ย สะออนเพิ่น <laughs> เป็นจังไดเนาะคุณแม่เนาะ
เนาะ
เป็นจังไดมาแต่ไส
จังซี่ล่ะก็อยากเบิ่งมาแต่ไกลเนาะจ้า
เออมาแต่ไสเนาะแม่
อำเภอยางตลาดจ้า
โอ้ยางตลาดกาฬสินธุ์เนาะ
จ้า
โอ้ย สู้เอาล่ะเนาะ
จ้า สินั่งถ่าอยู่นี่ นั่งเฝ้าอยู่นี่ล่ะ
เออ จังว่า ย้านแดดมาบ่เซาซั่นแหล้ว
นั่นแหล้ว ย้านแต่มัน
เออ
กลับเฮือนอยู่หั่น
โอ้ยเนาะ
มาจากเมืองที่ก่อน
<laughs>
มาจากเมืองที่ก่อน ไฟแสงสีเดี๋ยว
เออ สงสารพ่อๆ แม่ๆ เด้เนาะ
เปิดก็มือพออยู่เขาก็คักเนาะ
เออ
เอาแล้วตะไคร้ลงไป ก็สิฟังจักกอก
<laughs>
มันรับรองว่าบ่นั่น โทรศัพท์หยัง เวลาเจ้าของสิเดินทางมาแล้ว
เออ
ถอยแล้ว
นั่นแหล้ว มันได้มาแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
มันได้มาแล้วแม่ เฮ็ดจังใดได้
ถล่มไทย หกจังหวัดว่าซั่น โอเค ถือทั้ง
ห้ามบ่ได้เนาะ ฝนเนาะ ฝนฟ้าห้ามบ่ได้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
จ้า มันก็หน้ามันสิลงคักแล้วนี่
เอ้ย บ่ได้
หน้าฝนเร่ง
แม่น จักหน่อยหมดหน่อยก็หนาวดิบัดนี้
จ้า แม่น
บัดนี้มักหมอลำเนี่ยฝนก็ได้
แม่น
สู้ๆ เด้อแม่เด้อ รักษาสุขภาพนำเด้อ
จ้า
อย่าลืมกินยาเด้อล่ะ ฮอดบ้านฮอดช่อง
อันนี้ก็ไข้เด้อ แต่ว่าดันมา
เออ ใจรักเนาะแม่ คนมักเนาะ เออ ใจมันฮัก มันมักแม่ ห้ามบ่ได้ดอกแนวหมู่นี้ ความม่วนเนาะ
จ้า
อันไหนมันมีความสุขอะ นั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ
หาเอา
ก็สิสุขตัวมานั่งเฝ้าตากฝน
<laughs> สุดยอด สุดยอด โอ้ย ผู้อันเพิ่นมีฮ่มมีจ่องมันก็ไคอยู่ <laughs> ผู้ใดบ่มีก็ โอ้ย เดี๋ยวสาดเอาเสื่อมาบังฝนพี่น้องเอ้ย เห็นใจเพิ่นอยู่ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง มันมัก ได้มาแล้วก็ต้องอยู่ ถ่าอยู่เบิ่งล่ะครับพี่น้อง สู้ฝน สู้ฝน มาแล้วครับ มามีหลานแล้วจักหน่อย สวัสดีครับ
อีหล่า
ได้พ้ออีหล่าแล้วบัดนี้
น้องอุ๋งอิ๋ง พี่เต้ย
บอกเพิ่นร้องลำเพลินให้มา
คุณครู คุณครูหมอน
เป็นย้อนหลาร้องลำเพลินให้พี่เพิ่นฟังเนี่ยมันเสียงหลา
เออ
บ่ได้เลยบัดนี้นี่ ปรับ จ่ายค่าปรับมาเลย
จ่ายค่าปรับ
แม่น ต้องไปฉีดยาแทนอุ๋งอิ๋ง
นี่มื้อนั้นเห็นนั่นร้องลำเพลินมื้อนั้นนั่นไปเลยเตี๋ยเสียง
ไปฉีดยาสองเข็มเลย
บ้านเดียวกันครับ ศรีสะเกษคือกัน
คนสวยเอาดีกว่าโอ้ คิดฮอดหลายเว้ยเนาะ แม่แต่เป็นอยู่ชุมแพพุ้นเด้เนี่ยลูก มันใกล้ๆ ได้มา ใครมาชุมแพเลย ไปเหมือน
เดี๋ยวบอกกันนะจ๊ะ เดี๋ยว
อีหล่าให้เอื้อยจับมือหมานนะลูก
เคลียร์ซื้อ
จับมือหมาน จับมือหมาน ให้มือหมาน ให้เอื้อยหมาน
เด้อ
ให้เอื้อยหมาน อ่ะ
เบิ่งอยู่ตลอด อ้ายสิอยู่ฮอดสอดแจ้งเลย
โอเค
เอื้อยอยู่ฮอดสอดแจ้งเนี่ยนี่ มาอยู่นำฮอดสอดแจ้ง โอเค
ฝากติดตามช่องอ้ายเต้ยนำแน่
ฝาก
พี่น้องออกไปซื้อตั๋วก่อน
เต้ย กิตติ เดี๋ยวเราเคลียร์ซื้อบัตรด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ไม่ได้
เอาซอยซอยซอย